เห็นบ่สุไหงโกลก
อืม
สวัสดีครับ
นี่
แม่นแม่น
ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ
เพิ่นดีใจเลย
แต่ว่ามีสิกินมันยังมีเนาะ
มื้อนี้มาถามเสี่ยจวนนะครับผม
เพิ่นโทรมาเพิ่นจนไห้ห่าเที่ยเพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่ได้ใบหนึ่งเพิ่นไปเซ็นเอาลอตเตอรี่
มีเลขเด็ดให้พี่น้อง FC บ่ครับผม
ค่ะ
อืม
ลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้ค่ะเพิ่นก็ได้รางวัล
ครับ ไปฟังกันนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันและกันนะครับผม
เพิ่นว่าดีใจแล้วเด้อแม่ครูเอ้ยแต่พัดเกิดมาบ่เคยถูกลอตเตอรี่จักเที่ยอธิษฐานขอัปู่ว่าซั่น
ไปฟังกันคร บ
ของทางช่องนี่ครับมื้อนี้
เออเห็น
ครับ มาเห็นเสี่ยเพิ่นพอดี
ติด เออว่าโดยบังเอิญเนาะ
ครับโดยบังเอิญครับ
พอดีว่ามื้อนี้จักคลิปแล้วแม่นว่า
ครับผม ครับก็
ค่ะ
เยี่ยม
แบ่งปัน FC จากคลิปเนี่ยเพิ่นคิดฮอดเสี่ยหลาย
เออเออเออมันก็ได้โดนแล้วบ่เห็นกับยิ้มกับ
ครับผม ครับผม
แตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เออนี่อันมื้ออื่นนี่สิไปเฮ็ดต้นเงินติ
อันนี้ก็ เออไปเฮ็ดต้นเงินถวายเฮ็ดประตูโค้งล่ะ FC เพิ่นรวมมานี่ล่ะ
เออเออมันรวมมาจะไปเฮ็ดประตูโค้งหลายๆอยู่นี่มันจะเฮ็ดต้นเงินไป
ค่ะ จ้า ได้อยู่พ่ออยู่บาดเนี่ยนี่ล่ะ ตามที่ปู่ระบุไว้เนาะนี่ค่ะเนาะด้วยแรงศรัทธาจาก
อืม
FC เนาะค่ะแล้วก็เพิ่นได้โชคได้หมานำปู่นะคะ
ครับผม
ผู้เพิ่นบนบานศาลกล่าวว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างนำแม่ครูว่าซั่นเพิ่นก็
เออ
ครับ
เลยร่วมบุญมานะคะแม่ครูก็สิเสียบต้นเงินไป
เออ
ฟังเสี่ยจวนนำเด้อค่ะมื้อนี้เพิ่นสิมาเล่าความฝันแม่นบ่มื้อนี้
ครับผม ครับ
เออเราก็ฝันเมื่อคืนนี่แหม้
โอ
แตงโมกับเยี่ยมแหม
ค่ะ
ผมฝันว่า คือไปอีหยังนี่ล่ะเขาเจ้าไปทุ่งนาแหม
เป็นทุ่งนาแม่นบ่
ค่ะ
เออเขาเจ้า หันไปอัน หาหอยหาปูแหม
ค่ะ
หาหอยหาปูเนี่ยเขาเจ้าได้ปูถุงนึงเขาเจ้ามัดปากไว้ว่าสิซื้อไปฝากเมียก็น่าหั่นดอก แต่ว่าเอาไปมันทั้งตัวซับตัวบ่ซับเด้ว่าซั่น
น้องหญิง
ค่ะ
มาเสียบซอยบ่
ค่ะ
ปู เขาเขียนไว้เอามาเอาซะถุงนั่นปูมีถุงหนึง เขาว่าเอาซะ50 บาทว่าซั่น
เอาบ่เลขตัวเก่าบ่เนาะบาดนี้
ค่ะ โอ้
สิบ่คือปู่ว่าบ่เนาะบาดนี้
50
อืม
คือสิตรงกันคัก
50 บาทว่าซั่น
ค่ะ
เอากูคือบ่ฝันงวดก่อนแล้วคือบ่ฝันงวดนี้หั่นว่ะ
คือฝันได้จังพุ่นเนาะ
เออให้มันฝันงวดก็คือสิถือคักแท้ซั่นว่ะ
โอ
แม่น้
ปู เพิ่นให้ขายบักหอยก็มี บักหอยก็มีแต่ว่าบ่เอาแต่ว่าอันเพิ่นขายไว้เพิ่นสิเพิ่นให้ซื้อปู50
อืม
บาท
ครับผม
ถุงละ50 บาท นี่ล่ะเพราะว่ามันสิเป็น
ปู
มันเป็นเลขเพิ่นให้เลขบ่คือฝัน
คือฝันแบบนี้ว่าติ
คือฝันแบบนี้คือมันสิตัวเก่ามันคือมาจังซั่น
โอ้ฝันเห็นปูเลยบ่เสี่ย
ก็บ่แน่เดะเนาะ
ปูปู
ปู
ปู โอ
ปู่บ่แม่น้ปู่เด้ฝันเห็นปู่
ปู อืม
อืม แล้วนี่850บอกว่านี่เป็นจังได
ก็บ่แน่เพราะว่าปู่แฮ่งทักไว้อยู่ว่าเลขอั่น บ้านเลขที่เนาะ
ค่ะ
บ่แน่เดะเนาะ
อืม
โอ้บ่ได้แท้เนาะ
อืม850บ่ว่าสิเป็นจังซี่บ่
อื ม
ลองเสี่ยง
เลขมันสิติดศูนย์อีกล่ะคิดว่าเนาะ
บ่แน่บ่แน่คันว่าก็
850 ลองมาอยู่นะครับเนาะ
เออให้มันลงมาก็สิเป็น40เท่านั้นเนาะมันว่ามันลงมามันว่า
ครับผม
อืมเห็นว่าฝัน
ครับ 70ก็คืออยู่เด้อ70ตัวเก่าก็ได้
ค่ะ อืม
ปู่ทักไว้อยู่
70
เออที่เอาแต่ศูนย์คือเก่าอีกคือมีแต่ศูนย์อีก
ค่ะ
อ้าว 40นำนะครับเนาะ
เออเอาไว้รถซะสิ
เออก็บ่แน่
ครับผม
มัน
เรา
ครับผม
ฝันจังซั่นดิ
เออฝันว่าได้ปูเขาขายถุงละ50บาท
เออได้ไว้ก็มาบอกไว้ไปจังซี่ล่ะเออ
ครับผม ครับ
อืม
ที่ดีก็บ่มาจังซี่นะหาเที่ยมา
ครับผม
พอได้เป็นแนวทางให้เพิ่นเนาะไอ้จวนเนาะ
เป็นแนวทางเป็นข้อมูลเบื้องต้นไปจัง
พอดีเมื่อวาน FC ถามหาพอดีมื้อนี้เสี่ยจวนพัดมาครับ โอ
ติพอดีเพิ่นฝันถามหาติ
้ ครับยิ้มไปไลฟ์สดอยู่อั่นวัดปู่เททอง FC ถามว่าโอ้ตามเลขเสี่ยจวนให้แหน่ซั่นว่า
เพิ่นถาม
คิด
เออ
ข่าวเสี่ยจวนอยู่ติ
ครับคิดฮอดปู่อั่นเสี่ยจวนว่าซั่นมื้อนี้มาพ้อพอดีบัดนี้
โดยบังเอิญมันสิแม่น
โอ้บังเอิญครับ
เลขเขาแล้วล่ะเนาะ
อืมครับผม
บ่แน่บ่แน่คันว่าเลขติดศูนย์เพราะว่าบ่ได้คุยกับเลาเดะเนี่ย
บ่ได้คุยเลยเด้มา
ครับผม
บ่ทันได้คุยกันเพราะบ่รู้จักว่าเลาสิมาก็เลาว่าสิออกไปวัดอยู่เนี่ย
ก็มาเฝ้าๆนั่นล่ะ
ครับผม
เออก็ ของพ่อก็สิออกไปวัดเอาตัวเงินไปถวายเพิ่น
เบิ่ง เออแต่ว่าอั่นมื้อนี้พวกนาคน้อยทำความสะอาดอยู่วัดมื้อนี้ว่าสิออกไปส่องเบิ่งก่อนมื้อ
ครับ
เออเขาไปทำความสะอาดเนาะ
อื่นจั่งสิเข้าวัด แม่น
อืม
ให้พอดีฝันว่าติฝันได้
เออ50นี่ล่ะ
โอ
ว่ามัน้เพิ่นสิขายปูให้เอาซะมีถุงเดียวเอาซะ50บาทว่าซั่น
อื
อืม
ม
แล้วFC พิจารณาเบิ่ง
คันแม่นงวดว่าหั้นยังสิได้คักเนาะไอ้จวนเนาะ
คือหลายๆเนาะอันเนาะแต่ว่าคนเขาก็ถืออะไรอยู่ดอกได้เลขแม่ครูของหวนเนาะ
ครับผม
เลขปู่นี่แหละ
ครับ
เออไปบอกคนหาคนหาคนก็ถือ
แว่นตา50
เออ50บ้านเลขที่ก็750เนาะ
เออนั่นล่ะ
570เนาะ
ได้
ซึ่งถือก็ถือหลายๆซึ่งเขาก็มาฝากมาทำบุญนำ
ค่ะ
ค่ะหลายคน
นำผมมาให้ของหวนก็มี
ครับผม
ค่ะ
เออเพิ่นฝากมา
ฝากนำเสี่ยจวนมาเนาะค่ะเนาะ
เออนี่ล่ะมาฝากมาแต่ว่าเรียกแม่ครูเขาดีอีหลีเขานำแต่ผู้อื่นหลายว่าว่าซั่น
อื มครับผม
<laughs> ไปพ้อ
มันเล่าเรียกเล่าร้อยเขาอีกแล้วยังไม่ผมบ่ซื้อไว้ว่าซั่น
ครับ
ไปพ้อตัวเป็นๆแม่นบ่เพิ่นฝากเงินมา
เออเพิ่นไปพ้อเพิ่นบ่ได้ได้
อืม
นี่ล่ะเพิ่นก็ได้ฝากมา ซอยกันจังซี่ล่ะผู้ละ4,000
ครับ
ค่ะ
5,000 เออว่าเพิ่นได้นำ
ผม
คนผู้นึงก็ถ้าคนเดียวเขาถือรางวัลที่หนึ่งเลยครับเออแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เออเขาถือรางวัลที่หนึ่งนำปู่ก็มีเพิ่น
รางวัลที่หนึ่ง ปู่ทักมาอยู่งวดนี้18ล้านแล้ววะ
เออเพิ่นก็ให้มาทำบุญคือกัน
ค่ะ
ให้แม่ครูใส่ส่วนตัวครับให้ มาฝากมาทำบุญนำ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบบุญ
เออ
สาธุสาธุ
ขอบคุณหลายๆเด้อ FC เด้อค่ะที่ร่วมบุญมานำแม่ครัวอนุโมทนาสาธุนำกัน
เออเพิ่นฝากว่า เอออยากให้เฮ็ดแต่บุญหลายแม่ครูก็ได้เติมน้ำมันไปคือกันไปไสก็ได้แก่ลูกศิษย์ลูกหาไปคือกันแม่น
ครับผม อืม อืม
ให้
บ่ล่ะ
ครับ
พิเศษว่าซั่นเพิ่นว่าให้พิเศษแม่ครูใส่ส่วนตัวว่าซั่น
เออเพิ่นให้ใส่ส่วนตัวล่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เออเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ให้ ทีมงานเพิ่นใช้นำจังซี่
อืมพอได้แบ่งกันเนาะ
พอได้ค่าข้าวต้มขนมจังซี่นะครับ
มื้อนี้ก็สิได้ให้ทิปพวกนางนาคน้อยอยู่เดะ
ก็จังซั่นตั่ว
ค่ะ
เออไปทำความสะอาดอยู่วัดค่ะบ่แม่นว่าอั่นจ้างดอกค่ะเพราะว่ามันเป็นสินน้ำใจเนาะค่ะเพราะว่าให้พอมีกำลังใจอะนะ
ครับผม ครับ
แม่น
เพิ่นก็เฮ็ดเอาบุญนั่นล่ะ
เพิ่นเฮ็ดเอาบุญแล้วเพิ่นบ่ได้เรียกร้องดอก
ค่ะ ให้ค่าอั่นโค้ก
ครับ
<laughs> ได้ค่าโค้ก
เออค่าโค้กได้ผู้ละ100 200ก็เอาล่ะอันเนาะเออ
เออพอได้มี กำลังใจสองสามสี่คนนั่นล่ะค่ะเทิงยายแว่น
อืม
เออเพิ่
ร่วมทำ
โอ้
นมา
ไป
ค่ะ
ทำบุญเนาะ
ค่ะแม่แว่นก็ไปเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่แว่นก็ไปเด้มื้อนี้สิไป
อืม
ครับ
ยาวอยู่พู้นอยู่จักหน่อยนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
<laughs> มื้ออื่นสิได้แห่แต่เช้าเดะมื้ออื่น
ให้เพิ่นติดตามชมไว้มันเลขบ่ผมบ่เข้าเลขปู่แล้วก็เข้าคือเก่า
คือ ครับผม
ปู่เลาให้เรื่อยอยู่
จังได๋ก็เขาเรียกปู่ผมมั่นใจให้ติดตามไว้
ค่ะ
เออเขาจับใจความปู่เว้าก็ถือเป็นแล้วดิถือเขาสามตัว
แม่นค่ะ
คันเพิ่น
ก็มี
ค่ะ
ติดตามเนาะคันเพิ่นเบิ่งเนาะ
ค่ะ
อืม
ปู่เว้าหาสองมื้อเด้ครับ70นี่บ้านเลขที่แม่ครูนี่
ค่ะ
เนี่ย
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับ
เสี่ยจวนเลาบ่ค่อยได้เบิ่ง
เอามันก็
เอ
คลิป
บ่เบิ่งผมบ่เบิ่งผมอยากงานผมบ่เบิ่ง
อครับผมโอ
เลาคายากงาน้ได้เว้
เลย
ครับผม
าจั่งเลาจั่งรู้จักอ้าวพากันถูกหลายบ่ว่าซั้นเลาว่า
มาเข้ากับเลขเสียพอดีบาดนี้
เออบ่รู้จักว่าเขาน้องถือซ้ำมาหนึ่งหั่น
ครับผม
ถือไปว่า 300,000 หรือเขาถือว่า
เออได้
300,000
ค่ะ
อ้าวถูกอยู่ติเลาว่าว่าแม่นถูกแต่เลขวิ่ง
เออ เออ
เออ
เขาถือซื้ออันนี้บ่ได้สนใจค่าเฮ็ดแต่งาน
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นยากงานเด้อเสี่ยจวน
ยากเนาะครับเนาะ
เออเฮ็ดบ้านใหม่
โอ
เพิ่นเฮ็ด้บ้านใหม่
ครับ
เฮ็ดสองหลัง
อืม
อืมครับผม
เฮ็ดไว้จังซั่น
เฮ็ดโลดเฮ็ดเอาเทื่อละสองโลด
บ่มันถือเลขดิ
ครับ
ได้เงินเลขกันล่ะ
ค่ะ
ครับ
ได้ปีวันนึงล่ะสรุปมาอันบ่ก็ได้
ครับผม
ค่ะ
เออเหลือได้เฮาก็ได้เฮ็ดบ้านจังซี่
มันก็คุ้มเนาะไอ้จวนเนาะถูกงวดหนึ่ง
ครับ
เออถือว่าที่ผมถือนะครับ
มันก็ถือว่าได้หลาย
ค่ะ
ว่าผมขี่คุยเดี๋ยวได้เฮ็ดฮอดบ้านจังซี่นะได้ซื้อฮอดรถจังซี่นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ยามมันได้มันก็ได้อีหลีเดะ
ยังบ่ได้ก็ได้คือเว้าเล่นนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ได้4-5 ล้านก็ได้ครับแต่ละงวดมันคนละอันเด้
ครับผม
เออเพิ่นซื้อน้ำมาถวายปู่
เออมันบ่คนละจังซั่นเด้เพราะว่า
อ๋อครับ
ยามมันได้ก็ได้บอกคนหาว่ากัน
เออถ้าก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ยามมันได้มันก็ได้ยามมันบ่ได้มันก็บ่ได้
อดเอาซะก่อนแม่นบ่
อดเอาแล้วบ่ได้ฮอด
คิวเรา
เออคิวเฮาดวงเฮาโชคเฮาบ่ได้มาอันบ่
ค่ะ
ให้ใจเย็นๆ
แต่ว่ามันบ่ถูกพร้อมกันคือปู่ว่าเนาะไอ้จวนเนาะ
มันบ่ถือความกันมันแปลกตัวนี้แหละ
แต่ว่าปู่ก็ทยอยให้เด้อค่ะเด้อให้
ค่ะ
บางเทื่อบางทีเลขเสี่ยจวนก็เข้าตรงๆเลยค่ะ
เข้าคือกัน
เออได้เป็นหลักได้เลขวิ่งจั่งซี้คนได้นำเรื่อยอยู่ของเสี่ยจวนเพิ่นถามหาเรื่อยอยู่
อืม อืมมันเรียกวิ่งผมแต่กี้ผมบ่เคยพลาดเลยล่ะ
โอ้ FC คิดฮอดหลาย
มีผู้หนึ่งไอ้จวน
อืม
อันโอ๊ยจะแม่นฮักอันเสี่ยจวนหลายสิเขียนจดหมายไปเล่นนำเลาบ้านเลขที่เลาเท่าใด
เออ
แม่ครูก็เลยบอกว่าบ้านเลขที่เลา90เด้อแม่เด้อ
ครับเออ
อืม
โอ๊ยจักแม่นสะออนเลาหลายจักแม่นฮักเลาหลายอยากอันแนวผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
บ่ว่าโทรศัพท์เดะสิเขียนเป็นจดหมาย
อืม
เอ
ค่ะ
เออฮะเอาเขียนมาหาผมผมก็จะเขียนกลับคืนตัวนี้
อ
เขียนตอบกัน
เอาไปที่ว่าเศร้าขึ้นฮอดกันก่อนสิส่วนอยู่อาทิตย์หนึงส่วนสิไปฮอด
ซั่วสิฮอด
ต้องเออคุณแม่ต้องส่ง EMS เนาะมันจะไวเนาะ
เออแล้วผู้เฒ่าเนาะ
เออ เออเขียนเอาซะ
ครับ
70ปีแล้วเดะ
พุ่นน่ะเออ
อื
FC ผมก็มี
ม
ฮักหลายจักสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั้นอยากเขียนจดหมายไปบรรยายให้เลาฟังว่าซั้นว่าฮักศรัทธาเสี่ยจวนหลายว่าซั้น
แต่รุ่นนั่นล่ะ อืม ผมอยากให้เพิ่นถือที่ผมมาบอก
เออ
ครับ
ผมบ่อำเลยเด้
ครับผม
เออยิ้มเอ้ยผมบ่เคยอำเขาเจ้าพร้อม
ครับ
ดีแล้วล่ะเราไป
ผมให้ตรงๆไปเลยถือบ่ถือเออ
เราก็แบ่งปันเพิ่นไปล่ะเนาะ
ครับ
ถือบ่ถือผมก็ว่าผมซื้อลงทุนเองจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวสิให้เสี่ยจวนยื้อต้นเงินให้อยู่อัน
ขึ้น ครับ
เออเอาต้นเงินมาก่อนเดี๋ยวมันเต็มแล้วต้นน่ะ
ต้นเออ เออ
อืม
เอออย่าเฮ็ดหรูใส่เจ้าของเลยล่ะต้นเงิน
เออ เอาก็เต็มแล้วก็ได้เงิน
เออเพราะว่าสิได้เหี่ยหลายต้นอยู่มื้ออื่นหลายแสน
ผู้เฒ่าเพิ่นมักเสี่ยจวนเป็นคนเว้าตรงๆเป็นคนเว้าม่วนแล้วก็มักแบ่งปันให้จั่งซั้นนะครับ
เออ อันนั้นอยู่
เออ
เพิ่นติดตาม
ผมก็เว้าให้โลดบอกตรงๆโลดถือคือถือเลยของผม
ครับผม ครับ
พวกผมบ่ได้ตัวได้อำอีหยังนั่นนะครับ
ครับ
ผมอยากให้ได้ FC เพิ่นได้ล่ะจะได้เพิ่นสิฝันแม่นๆให้บอกเพิ่น
อืม
คือจังซี่แหละจังสิแม่นบ่แม่น คือผมฝันมาเนี่ย คือว่าไปหน้านี่ล่ะไปคว้าเขาเจ้าขุดเอาปูเอาหอยเนี่ย
ครับผม
เขาได้อีกับปูเนี่ยเพิ่นก็จะมาใส่ถุงถุงละโลนี่ล่ะเยอะถุงละโลละ
ค่ะ
ครับ
ขายผมเอาแม่50 บาทมีตัวฮอตตัวซับนำเด้อว่าซั่น
อืม
เรียกบ่ได้ว่าผมได้เอา
ค่ะ
จังซี่นะ แล้ว FC พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
เพิ่นว่าปูถุงนั้นเพิ่นสิขาย50 บาท
ค่ะ
เราบอกว่ามันหามันลดลงไปเป็น40
ครับผม
อืมค่ะ
ก็ขึ้นไปก็เป็น70เท่านั้นล่ะบ่มีเท่านี้ล่ะเนาะ
ครับ ให้ว่าติดติดท้ายศูนย์เลย
ค่ะ
แม่นมักศูนย์เนี่ย
ครับผม
ค่ะ
โอ้ยเป๊ะเลยเสีย
อืม
เสียส่วนมากศูนย์เนาะค่ะ
แต่ว่าคือบ่ฝันคืองวดก่อนซั่นดอก
ครับผม
อืม เดี๋ยวจะไป FC มันสิถือน้ำลายมันฝันในงวดก่อนแม่นบ่ล่ะ
มันบ่แม่นว่างวดก่อนเดะหั้นมันออกงวดนี้ก็ได้เลขตัวเก่า
ครับ
ค่ะ
มันออกได้คือเก่า
มันออกได้คือเก่าเขาจักมันก็ใส่คือเก่าเนาะ
ครับ
เออ
เพราะว่าออกมามันมีศูนย์แล้วเด้อวันจะทีมศูนย์ซะก็สิว่าอีกบ่แม่นเด้
มันบ่ได้เกี่ยวว่า ยังว่าอยู่ปู่เลายังเว้าวนหน้าวนหลังเนาะอั่น
ครับ ครับผม
ค่ะ
พ่อใหญ่ยิ้มเว้าว่า
ครับ
อันโตเก่ากลับมาก็ได้เพิ่นก็ยังเว้าอยู่นั่นเดะ
ค่ะบ่แน่เนาะค่ะ
เราก็พิจารณาเบิ่งมื้อเช้าเลาก็ยังปล่อยอยู่เดะ 970คือเก่า
ค่ะ
ครับ 970 มื้อเช้านี้ครับ
นั่นเห็นบ่ติ
970แล้วว่า
ให้รางวัลแม่บายศรี
ค่ะ
อืม
ก็ยังครับแต่เฮาก็ยัง
ครับผม
ไอ้เจ้าอย่าลืมรองเท้าบูทปู่เด้อรองเท้าเลาสาเบอร์39แต่
ครับผม
อืม
ว่าเสื้อเบอร์59เลาว่า
อื
ค่ะ
เออ
ม
เนี่ยเลาเว้าน่ะเพราะว่าเสี่ยจวนเลาบ่ได้เบิ่งคลิปหรอก
ครับ
บ่เบิ่งจักเที่ย
เลาว่า
เออครับผม
เลายากหลายติ
ยากคุมงาน
อืม ครับ
อืมนั่นล่ะ
เลียนไปหม้องหันหม้องนี้เบิ่งบ้านเขาเฮ็ดเนาะ
เพิ่นเฮ็ดคนละ
ครับผม
แล้วเจ้าของซื้อ
หม้องเนาะ
ให้เขาเจ้า
งวดนี้ให้ได้เอียกเตะบ้าน
ได้ก็นี่อัน
เออ
<laughs> คือสิเอารถใหม่
นี้แหละ เออรถใหม่ก็ได้เด้อบ้านใหม่ก็ได้แล้วได้เอา
<laughs>
อย่าเอาเมียใหม่
ครับผม
เออห้ามเอาเมียใหม่กับผัวใหม่เท่านั้นมีคำเตือนเท่านั้นล่ะ
ครับผม
ค่ะ
เออคำเตือนมันบ่อันตรายแน่ว่าเนี่ย
เออมีคำเตือนเออ
ค่ะ
มันบ่ให้ถึงเลขผมแล้วให้ซื้อรถใหม่ก็เอาอันเฮ็ดบ้านใหม่ได้
เออบัตรมาเลย
เออผัวใหม่
ขอห้ามบ่ให้เอาเมียใหม่และผัวใหม่
ครับผม
ค่ะ
เท่านั้นล่ะก็มีแนวห้ามมีเท่านี้
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่า มันอาจถึง ชีวิตได้แม่นบ่
<laughs>
อันตรายอาจถึงชีวิตได้
ครับ
บ่ห้ามเอาว่าอีหลีนะครับเอา850นั่นเห็นบ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
เขาจะซื้อ1,000เขาจะก็ได้แล้วได้500,000บ่ล่ะ
สมหวังเลยบ่ครับ
ค่ะ
เออบ่แน่นอนเนาะ
อืม
เออซื้อ200 ก็ได้เป็นล้าน
ชีวิต
ครับ
ค่ะ
พอคุณถึงเลขไปเอาเมียใหม่ก็ได้ก็บ่แม่นเด้อครับบ่ถือบ่เอาแบบนั้นให้ซื้อรถใหม่กับเฮ็ดบ้านใหม่ได้จังซี่
อืม ครับผมเออ
ค่ะ
ฮักกันคือเก่าแม่นบ่แม่
เออฮักกันคือเก่าจังซี่น่ะ
ทุกข์ก็ฮักกันยามมีก็ฮักกันคือเก่าล่ะ
เออเอาลองเอาเลขของผมไปซื้อลองเบิ่ง
ได้ก็ได้
ครับผม
ค่ะ
เออ850เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
บ่ดังดอกเพราะว่ามันฝันจังซี่เด้
ค่ะ
ฝันตีให้เข่งๆเลย850
เพราะว่ามันขายปูถุงหนึง50
ครับผม
บาทบ่ให้เรียกเออ
อืม
ผมบ่มีสิทธิ์เรียกเลยได้เอา
ค่ะ
เพราะว่าเมียผมมากินเออว่าเมีย
ก็เลยได้เอาเลยแม่นบ่
ค่ะ
ผมมากินปูนา
ครับผม
เขาจะเอาไปตำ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 เฮ็ด
เออเฮ็ดอิหยังก็อ๋อปู
เออเฮ็ดลาบปูหรืออ๋อปูนี่นะเออ
ลาบปูอ๋อปูนี่ล่ะ
ครับผม
เออเขาจะเอามากินแล้วได้ซื้อไปฝากเขาเจะก็น่า นี่แหละมันคือว่าเรียก
เออน้องเบียร์
เอามันก็เป็น50มันบอกเลยว่า
อื
อืม
ม
ค่ะ
อย่างว่าอัน FC พิจารณาเบิ่งจังซี่นะครับ
ครับผม ครับผม
ถ้ามักก็เอาบ่มักก็บ่เป็นหยังจังซี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
มันเป็นข้อมูลเบื้องต้นของผมเท่านั้นล่ะ
ดีแล้วล่ะมาแบ่งปันเพิ่นแม่นบ่
ครับ FC มีแต่สิดีใจนะครับได้ยินเสียงเสี่ยจวน
อืม
เอ
คิดฮอดหลาย
ค่ะ
อ
ครับผม
<chuckles>
คิดฮอดก็แล้วมาเพราะหายคิดถึงคือกันอันนี้ก็ได้
เออ <chuckles> เพราะว่า
อันนี้ก็คิดถึง FC คือกันจังซี่ไหมครับ
ครับก็ค่ายากภาระเนาะครับเสี่ยจวนเพิ่นก็บ่ได้มาครับผมแต่
อืม บ่ได้มามันยาก
ครับแต่ทางช่องก็หัวแต่เข้ามาครับผม
อืม
เรื่องอสมเขาเจ้าบ่อยากให้คนเข้ามาหลายแม่น
ครับผม
ค่ะ
บ่
ครับ
แม่นค่ะ
ช่วงนี้มันอันตรายคือว่าล่ะเราก็
ครับ
อันตรายเพราะว่าเขาติดมื้อละ40,000
เออ
50,000ก็มีแล้ว
รักษาความปลอดภัยช่วยกันแม่นบ่ช่วงนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
อยากให้ FC เพิ่น
ค่ะเนาะ เพียงแต่ว่า
หาย บ่อยากให้เขาเจ้าเป็นจักคนดอกบ่อยากให้เป็นหยัง
ครับผม
ค่ะ
เป็น4-5มื้อกักตัว4-5มื้อถึง7มื้อมันก็เสียเวลาเนาะ
ครับ
ค่ะแม่นค่ะ
นี่ล่ะเสียเวลาซื้อเลขแม่นบ่
เสียเวลาดิ
<laughs>
เสียเวลาบ่เห็นกันเดี๋ยวบ่ได้ย่าง
เออ นอนเบิ่งปู่อยู่บ้านก็ได้นอน
ค่ะ
นอน
เบิ่งเสี่ยจวนอยู่บ้านก็ได้แม่นบ่
ค่ะ
ผมก็เป็นกำลังใจให้
เออเพิ่น
ครับ
ได้โชคได้หมานเพิ่นก็ร่วมบุญมาโทรกริ๊งกรางมาเลยบ่มีปัญหาแม่นบ่แม่ครูก็เฮ็ดให้จั่งซี้ล่ะค่ะให้เห็นหมดทุกช็อตเด้อค่ะเด้อ
แม่น แม่น ถ้าผู้ใดสิอยากทำบุญก็โอนเข้ามาช่องของณัชชาบ่น้องหญิงเนาะ
ร่วมบุญมา ค่ะน้องนัชชาพาโชคนำแล้วก็ช่องของ
หรือ แตงโม
แตงโมยิ้มแล้วรวย
ยิ้มแล้วรวยแล้วก็แม่ครูหอมหวนเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ของผมบ่ต้องโอนเลย เพราะว่าโอนมาผมย้านผมเอาไปซื้อเลข เอาเงินเยอะมาหลายแท้ก็เยอะ
เออ
บ่ให้ปู่ได้สิลักไปซื้อเลขหมดอีกล่ะ
เออ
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 เดี๋ยวจะบ่ให้ทำบุญเนี่ยบ่ต้องโอนมาของผมนะครับ
ไว้ โอ้ไว้ใจตัวเองบ่ได้
เออ
บ่ไว้ใจครับแต่เมียผมก็ยังบ่ไว้ใจผมอยู่
ตัวนี้ โอนผ่านทางแม่ครูได้แม่นบ่
ครับ
อ่านว่าแม่ครูน้องหญิงแตงโมยิ้มนี่ฮอตล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
เออถึงล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถึงได้ทำบุญแน่นอน
แต่
เดี๋ยวเอามาโอนมาผมบ่เสียใจผมบ่เอาล่ะ
คันโอนหลายๆก็โอนเข้าแม่ครูพุ่นล่ะครับ
แม่นแน่นอน เพราะว่าเขาจะไปทำบุญแท้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม
นี่ล่ะเฮ็ด
โอนมาผมเอ้า คือเอาไปทำบุญแล้วคือไปซื้อเลข
ว่าสิ
เราสิว่าอีกแล้วบ่ล่ะ
เออ
ค่ะ
ไว้ใจยังบ่ได้บ่มองอยู่เนี่ย
ก็จังว่าแล้วพี่หน่อยพี่นี้ก็โอนมาทำบุญได้เนาะ
ค่ะ 100
ครับผม
ตามที่ผมว่าแล้วว่า
200ได้หมดล่ะค่ะ
อันนี้ผมก็เว้าเล่นไปเพิ่นฝากมาก็ฮอดคือเก่าล่ะครับผมก็เว้าไปซื่อ
ครับผม
ไปเว้าเล่นนำแหน่ว่าติ
ๆผมเว้าเล่นซื่อๆไปพอผมอยู่ที่เดียวก็ฝากมาก็เอามาให้แม่ครู่คือเก่านะครับ
ค่ะเสี่ยจวนเอามาให้คือ
ครับ
เมื่อนั้นก็ไปเอียงก็เมื่อไปซื้อของตลาดเพิ่นก็ฝากขนมมาให้
เก่าล่ะค่ะ เออฝาก
ค่ะ
เพิ่นฝากขนมมานำเทศบาล2บ่
ค่ะ
เทศบาล2ตลาดเทศบาลครับ
อ๋อ
ฝากไปให้แม่ครูแหน่อย่าฝากไปเสี่ยจวนมันคือใจคือหูจักกันแท้เหรอ
มันหูจักผม มันตีด่าผมแปรมานี่ฝากเขาไปแม่หอมแน่มา
ฝากขนมมานำขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ฝากขนมมา 4 กล่องครับผม
ครับผม
ฝากมาให้แม่ครู่ผมก็เอามาให้โลดบ่ยากครับ
ค่ะ
ผมก็บ่เรียนซื่อๆว่าผมสิบ่เอามาฮอด
เออ
ครับ
ผมให้หมดคือเก่า
บ่ได้ไปไสดอกว่าสิเงินเพิ่นทำบุญเนาะก็ธรรมดาล่ะ
บ่เอาไปใส่ครับ คือทำบุญก็คือทำบุญล่ะมันก็รู้จักอยู่
เออเพิ่น นั่นซื่อ
เออผู้ใหญ่ให้แม่ครู่ใส่เสื้อตัวก็มีต่างหากเขาเจ้าก็บอกมาหั่นบ่ล่ะ
ๆค่ะ แม่นค่ะ
ครับผม
เออเขาเจ้าเป็นจังซั่น
ก็มีอยู่ดอกค่ะเพิ่นโอนมาก็ว่าแบ่งให้แม่ครูใช้ส่วนตัวนำเด้ออันนี้ร่วมทำบุญนำเด้อแม่ครูว่าซั้นว่า
เออเพิ่นก็แยกแบ่งแยกออกให้เนาะเพิ่นก็อยากให้ว่าแม่ครู่ไปไสก็มีรถมีลามีทีมงานคือกัน
ล่ะ ค่ะ อืม
ครับ
กินข้าวกินน้ำคือกัน
มันก็ต้องใส่ใจเนาะครับเนาะ
ค่ะก็ธรรมดาผู้ลางคนเพิ่
แม่น
ครับผม
นก็มีน้ำใจเนาะค่ะเพิ่นฝากให้ทางช่องนำ
เออมีหมดเออ
ให้นางนาคน้อยนำแหน่เด้อจักร้อยสองร้อย
เออมื้อวานเนี่ย
เออ
อันพออันเฮียเพิ่นก็ว่าให้นั่นเนาะ
ค่ะเพิ่นก็เอามา
ไอ้เฮียเพิ่นมาก็ว่าให้เพิ่นเอาถวายปู่เพิ่นก็ให้นางน้อยนำ
ค่ะเพิ่น ถวายปู่นาคน้อยนำว่า
200 นำมัน
ค่ะ
ก็ถือว่า
เออขอบบุญขอบคุณเพิ่นล่ะเนาะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะต้นเงินก็ได้มื้ออื่นอาจสิได้จักประมาณ5-6ต้นนี่
เพิ่นก็
โอ
ล่ะ
เออ้ได้หลายอยู่ทำอีกก็ได้เนาะมันแฮง
ครับผม
โอ้จังว่า
ครับ
เออมี
นี่ล่ะน่าภูมิใจได้จ้ะเนาะ
เออมันก็ได้
ครับผม
FC เพิ่นร่วม
เออ FC มันก็เฮ็ดให้อีหลี
แรงร่วมใจกันมา
อืม
ครับ
สร้างบุญนำกันยังว่าเป็นจั่งบุญอยู่ดอกแม่ครูก็ได้เป็นสะพานบุญให้ FC ร่วมบุญได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะ
ครับผม
ถือว่าเราได้สร้างประตูโขงเนาะค่ะได้สร้างประตูโขงให้มันเรียบร้อย
อืม
ตามที่งานผู้วางไว้ให้แม่ครูแม่ครูก็เป็นตัวแทนให้ปู่นั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะปู่เพิ่นสั่งหยังแม่ครูก็ได้เฮ็ดตามเพิ่นคันเพิ่นบ่สั่งมันก็บ่สำเร็จ
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าอันใดที่เพิ่นสั่งคือสำเร็จค่ะ
ครับ
ห่าเที่ยอันแล้วก่อนกำหนดคือปู่ว่า
ครับ
อันแล้วมันก็ค่อยเปลี่ยนค่อยไปแล้วเราก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะเนาะเราก็สิรู้จักแหละเนาะ
ค่ะ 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 นี่แหละ
คือจั่งประตูโค้งนี่ก็ถือว่าเร็วไปเลยแหละครับ
เร็วเลย
เร็วเนาะประตูโค้งใกล้บ่อนใกล้สิ
ครับผม
เอา
แล้วแล้ว
ใช่แล้วครับครับ
พญานาค พญากระจายหอระฆัง
อืม เออ
ตกแต่งใหม่มันหลายอย่างอยู่ดิ
โบสถ์เทิงโบสถ์เนาะค่ะโบสถ
เออต้องเออทั้งเท
ครับ
์ขนาดเราตกแต่งซื่อๆนี่ก็หมดเป็นล้านแล้วค่ะ
พื้น
ครับผม
ล้านเลยอยู่ค่ะ
ปูกระเบื้องอีกดิ
ครับ
ค่ะปูกระเบื้องต่างหาก
ค่ะ
อืม
<laughs> อันนี้ต่างหากค่ะ
ก็ย้อน FC ทั้งนั้นเลยที่เฮ็ดออกมาเนาะก็สายบุญเพิ่นนั่นล่ะเออ
ค่ะ FC ก็ จักว่าร่วมแรงร่วมใจจักว่าขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆให้เพิ่นได้งวดนี้จั่งใดก็ให้ได้
ค่ะ
ครับ
เลขเสี่ยจวนที่เว้ามาก็ให้มันเข้าเนาะค่ะ
ครับผม
ขอพึ่งพาบารมีปู่เรานั่นล่ะ
อืม
สิได้ช่วยกันเฮ็ดกันสร้างเนาะครับเนาะ
ค่ะได้ช่วยกันเฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะ
เออ
ครับผม
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างทำ
ไว้ถือเพิ่นก็เฮ็ดมาคือเก่าล่ะแม่นบ่ล่ะแต่ได้รับปากกับปู่แล้วเราก็ต้องได้เฮ็ดคือเก่าแม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
ล่ะมันอ่ำบ่ได้เด้
ครับ
เออ
ว่าสิตัวปู่ก็ได้ว่าบ่ถือก็ถือหลายปานใดก็ได้อย่าได้จ่ายปู่ก็มีเด้แล้วก็บ่สบายใจเจ้าของคือเก่า
เพิ่นได้เอามาคือเก่าแต่เพิ่น
เพิ่นนำมาคือเก่ามันถือได้หลายหลักเอามา
โอ้ยแม่ครัวมันเป็นค่าใจแต่ผู้ขารถย่างบ่ได้เก็บขาว่าซั่นเพิ่นก็ได้มาให้คือ
ค่ะ
ก็จังซั่นล่ะเราก็บ่รู้จักดอกแม่นบ่ล่ะ
เก่านะคะเพิ่ นเป็นค่าใจนั่นล่ะค่ะ
แม่น
เพิ่นบ่
ครับผม
คือเพิ่นค่าใจเพิ่นเนาะค่ะ
สบายใจเพิ่น นี่ล่ะมันก็เป็นจังซี่ล่ะเนาะอิหยังก็ได้
นี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าบ่มี ก็บ่เป็น ลบหลู่คือว่าล่ะแม่นบ่ล่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มี
ค่ะ
เออ
จริงเพิ่นว่าบ่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แต่ผมถึงว่าเนาะยิ้มเนาะถึงว่าซื้อมิวเองอะเนาะ
ค่ะ
ครับผม
90มันคือแม่น
คือบอกคักโพดเนาะ
คือออกคักโพดเพราะว่ามันเว้าเล่นเนาะ
ครับ
ไปเอารถผู้ใดบ่มีเงินปู่ว่าไปเอานำเสี่ยจวนรถบ้านเลขที่90ว่าซั่นปู่
เออ
ค่ะ
บอก90 นั่นแหม
ผมเห็นเป็นควันขึ้นมามัน
เสี่ยจวนก็เลยว่าคันถูกก็สิถวายรถระว่า
ครับผม
แม่น
ครับ
จั่งซี้บัดนี้ไอ้จวนไปฝันอีกไปฝันว่าปู่ไปบอกอีกว่า
เออฟันได้อีก เออเฮ็ดไข่แตกอยู่หน้าบ้าน
อืม
เออ
นั่นล่ะ
นั่นล่ะ
มีเพิ่นก็ว่ากระทบไปบอกว่าเลขไม่ได้ออกเลขว่าเจ้าได้เจือน
ครับ
คันว่าบ่แม่นก็คืออภินิหารมีจริงเนาะคันว่าบ่เชื่อมันก็ได้มาเป็นโตเป็นตอนจั่งซี้ล่ะค่ะ
ปู่ว่า เออคือเป็นจังซั่นแม่นบ่ เออก็ถือละ 5 ล้านนู่นก่อนมันจะสร้างบ่
แม่น ก็มี
ก็เป็นเงินบ่
ค่ะ
ครับ
มี
<laughs> เป็นตาซัง
ก็
เออเป็นสร้างว่าถึง5ล้านก็มี
เป็นตาเงิด
ก็มีปาฏิหาริย์หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ
ค่ะเฮ็ดให้เรารู้ค่ะ
เออแตงโมกับยี่เพิ่นก็สิเห็นแล้วแม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
เออคนเห็นหลายอยู่
บ่แม่นว่าตั้งเว้าเดะว่าติ
รู้มาเนี่ย บ่ตั้งเว้าบ่แต่บ่ ก็บ่ปานนี้ล่ะไปบ่เว้าซะบางเรื่อง
ค่ะ
นั้น
ครับ
คันบ่แม่นบารมีปู่
เนาะ ก็บ่เป็นซ้ำนี่แหละครับบ่
ก็เพิ่นก็คือแม่ครูก็คือสิบ่ได้สร้างปานนี้ดอกค่ะแม่นว่าเราขายไร่ขายนาไปก็คือสิบ่ได้สร้างวัดสร้างวาคือปู่ว่า
ครับ ครับ
แม่น
ครับ
มีอย่างเดียวคืออภินิหารมีจริงแล้วก็พร้อมทั้งนี่ล่ะพวกปู่เลาเฮ็ดให้เห็นเฮ็ด
บ่เป็น
ค่ะ
ให้ได้ลูกหลานได้สร้างให้ว่าทางการเสี่ยงโชคน่ะค่ะ
ครับผม
แม่น
เสี่ยงโชคเนาะผู้ลางคนผู้บ่มีอะไรจนบ่มีสิกินเพิ่นว่าบ้านก็ สิถูกยึดแล้วหมดทางแล้วว่าซั้นเพิ่นอ้อนวอนขอปู่
ค่ะ
อยู่
เพิ่นก็ได้
เห็นบ่สุไหงโกลกบ่เหรอ
แม่นแม่นเพิ่นดีใจเลย
มันจะว่ามีสิกินมันยังมีเนาะ
เพิ่นโทรมาเพิ่นจนไห้ห่าเที่ยเพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่ได้ใบหนึ่งเพิ่นไปเซ็นเอาลอตเตอรี่
ครับผม อื
อืม
ม
ลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้ค่ะเพิ่นก็ได้รางวัล
ครับผม
เพิ่นว่าดีใจหลายเด้อแม่ครูเอ้ยแต่พัดเกิดมาบ่เคยถูกลอตเตอรี่จักเที่ยอธิษฐานขอปู่ว่าซั้น
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้มาอธิษฐานนี่ค่ะเพิ่นอธิษฐานอยู่ทางไกลแต่ว่าเพิ่นว่าขอให้ได้
อืม
ค่ะ
แล้วสัญญากับปู่จั่งซี้น่ะค่ะเพิ่นก็เลยโทรมาเว้าให้ฟังเพิ่นก็ร่วมบุญมาจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นก็ได้มาเรื่อยๆ
อืม เพิ่นยังบ่เคยเห็นปู่จักเทื่อปู่ไปหาเอง
ค่ะ นั่นล่ะ
แต่มัน
อืม
ค่ะ
เป็นสายเสี่ยงโชคของเพิ่น
ครับ
สายเสี่ยงโชคของปู่
เออ
อ๋อ
น่ะค่ะ
ห่าลางคนทำงานหมดปีก็บ่ซ้ำถูกเลขดีเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า
ครับ
แม่นอีหลีเด้อครับ
อืม
ถูก
ค่ะ
ทำงานหมดปีผมให้เลยปีหนึ่งบ่เกินล้านแม่นบ่แต่ทำงานถูกเลขดีน่ะ
ครับ
2,000 บาทก็ได้เกินล้านแล้ว
ครับผม
ได้เกินแล้วแม่นบ่
ได้เกินนะครับ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
เออ
เออเอาอวยพรให้
อืม
FC ได้เสี่ย
เอา
ครับ
จวนบัดนี้
เออขออวยพรให้ FC ด้วยสาธุ
ค่ะ
งวดนี้ไว้ได้เบิ่ง
คลิปนี้
คลิปนี้
ครับผม
ให้ FC ผู้ขาถูกเลขถูกเบอร์เด้ออย่าเก็บอย่าเป็น อย่าจนนะครับ
ครับ
เออขอให้รวยๆแม่นบ่
เออให้ร่ำรวยตลอดไปเออโรคโควิดอย่ามากำมากายให้มันไปไกลๆเลย
โรคโควิดให้พัดให้พายออกไป
เออ
เออไปเลยให้
แม่นบ่
ค่ะ
มีแต่สิ่งดีครับว่าในชีวิตนะครับเด้อเพื่อว่าคลิปนี้ร่ำรวยทุกคนนะครับ
ค่ะ
สา
เฮงเฮงรวย
ขอบคุณ
ธุสาธุสาธุคร
รวยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ับ
ครับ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 
ขอบคุณเสี่ยจวน
ครับผม
ครับสนใจบูชาพระสังกัจจายน์นะครับ ติดต่อทางเบอร์เสี่ยเอกได้เลยนะครับเด้อตามด้านล่างนะครับเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ